สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ บทที่ เจ็ดสิบห้า อดีตราชาปีศาจกับเพื่อนที่ถูกจับตัวไป พื้นที่แถบชายแดน ระหว่างราชอาณาจักรเวทมนต์ลาวิลกับสหภาพอาไซรัสเรียกกันอีกชื่อว่า Defender Line พื้นที่แถบนี้ปกครองโดยสเปนเซอร์ซึ่งเป็นตระกูลดยุคและซันแวนซึ่งเป็นตระกูลมาร์ควิทในสังกัดถือเป็นด่านหน้าสุดของการป้องกันประเทศซึ่งแน่นอนว่าตามชายแดนย่อมต้องมีป้อมปราการมากมายตั้งอยู่เมืองที่อยู่ใกล้กันก็เป็นเมืองป้อมปราการขนาดใหญ่ดังนั้นการรุกรานไม่น่าทำได้ง่ายแท้ๆแต่แนวป้องกันที่ทุ่มเทกำลังพลไว้เกือบทั้งประเทศเปรียบดังกำแพงเหล็กกลับถูกทลายลงอย่างง่ายดายและยิ่งไปกว่านั้นกระทั่งเมืองปราการที่น่าจะทนทานตอนนี้กลับมีสภาพเหมือนนรกซาโมเอลเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับชายแดนเมืองที่มีดันเจี้ยนใต้ดินอยู่หลายแห่งนี้เรียกกันว่าเป็นถิ่นนักผจญภัยและเต็มไปด้วยความเร่าร้อนและชีวิตชีวาจากพวกเขาแต่ตอนนี้ที่อยู่ในเมืองนั้นกลับเป็นอัคคีภัยเสียงคำรามและกลิ่นเฉพาะของสงครามเคลื่อนย้ายมาได้ไม่ทันไรก็เจอภาพบาดตาแล้วนะครับจะว่าไงดีรู้สึกเหมือนกลับมาแล้วเลยเนอะถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากลิ้มรสความรู้สึกแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สองเลยทางอาร์มิเทอร์ทั้งซิลฟี่ต่างก็คุ้นเคยกับสงครามดังนั้นแค่เห็นสภาพโหดร้ายในเมืองจึงไม่ได้รู้สึกอะไรนักภาพผิดปกติที่ความมืดยามราตรีส่องสว่างด้วยแสงจากเพลิงไหม้และมีศพเกลื่อนถนนมีเสียงระเบิดดังมาจากตรงไหนสักแห่งเสียงคำรามจากการปะทะกับศัตรูดังต่อเนื่องสภาพแบบนี้ชวนให้คิดถึงไปหมดให้บรรยากาศของสนามรบที่คุ้นเคยดีแต่ว่าสำหรับอีน่าแล้วนี่คงเป็นนรกที่เพิ่งประสบครั้งแรกเธอเป็นคนใจเด็ดแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังปิดซ่อนความตึงเครียดและหวั่นไหวไม่มิดตั้งแต่เคลื่อนย้ายมาถึงอีน่าก็พูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวถ้ารู้สึกไม่ดีก็บอกได้ทันทีเลยนะครับอาจจะได้แค่ช่วยบรรเทาจิตใจชั่วคราวแต่จะใช้เวทรักษาให้ครับอืมขอบใจอีน่าเหงื่อตกขณะมองดูศพที่กระจัดกระจายอีกด้านหนึ่งซิลฟี่มองไปรอบๆอย่างใจเย็นไม่เจอศพที่น่าจะเป็นชาวเมืองเลยที่นอนอยู่มีแต่ศพทหารแล้วก็น่าจะเป็นศพนักผจญภัยมั้งอพยพชาวเมืองเสร็จแล้วหรอหรือว่าชาวเมืองถูกจับไปเป็นตัวประกันแต่ถ้าเป็นกรณีหลังก็งานยากแล้วสิความช่างสังเกตตรงนี้ก็สมเป็นนักรบอยู่อาร์มิเทอร์หันไปพูดข้อสันนิษฐานของตัวเองกับเธอว่าน่าจะเป็นอย่างแรกครับผมเคยไปยังป้อมตามชายแดนมาก่อนตอนนั้นก็ช่วยปรับแต่งให้เขาไปนิดหน่อยด้วยไม่น่าโดนทลายลงได้ง่ายๆหรอ งั้นก็ควรมองว่าเป็นแค่การถ่วงเวลาเพื่อแจ้งให้อพยพชาวเมืองและเคลื่อนย้ายพลได้สินะปกติซิลเฟียจะบ้าแต่เห็นแบบนี้เธอก็มีประสบการณ์ต่อสู้สมัยเด็กเธอที่ถูกทิ้งได้ดีเดียเก็บมาเลี้ยงและเลี้ยงดูมาเป็นนักรบเริ่มเข้าสงครามครั้งแรกตั้งแต่ยังเด็กแค่เจ็ดขวบก็เด็ดหัวผู้นำของศัตรูได้แล้วเธอที่ใช้ชีวิตในสงครามราวกับเป็นบ้านเกิดในเวลาแบบนี้จะสลัดคราบคนบ้าแล้วแสดงด้านที่ชาญฉลาดให้ได้เห็นไม่มีชาวเมืองถูกจับเป็นตัวประกันที่สู้อยู่จึงมีแค่นักผจญภัยที่ลุกขึ้นมาเพราะรักความถูกต้องกับกองอัศวินที่ผู้ครองเขตส่งมาถ้าอย่างนั้นก็อาละวาดได้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจสินะซิลฟี่เทิร์นดาบศักดิ์สิทธิ์เดมิสอากิตไว้บนบ่าพลางมองอาร์มิเทอร์และพูดว่าแต่ว่าที่สำคัญกว่าคือจีนี่สินะครับสัมผัสพลังเวทแบบนี้ต้องเป็นของเธอไม่ผิดแน่แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอสู้อยู่ตรงไหนแล้วจะว่าไปก็เป็นไปได้ที่ปฏิกิริยาพลังเวทที่สัมผัสได้จะเป็นแค่ของตกค้างแต่ไม่ว่าแบบไหน ตรงนี้พวกอาร์มิเทอร์ก็ควรจะแยกย้ายกันไปตามหาเธอก่อนจึงจะได้ผลดีที่สุดถึงอย่างนั้นก็ยังอยากให้ยีน่าอยู่ใกล้ตัวอาร์มิเทอร์ทำใจไม่ได้ที่จะให้เธอที่ไม่คุ้นเคยกับสงครามออกไปเดินคนเดียวถ้าอย่างนั้นคุณซิลฟี่มากำหนดสัญญาณเมื่อเจอคุณจินนี่หรือจะให้มารวมพลกันเถอะครับแค่ยิงเวทแสงขึ้นฟ้าก็พอพวกเราเป็นเหมือนกองกำลังนอกไม่ต้องห่วงว่าสัญญาณจะรั่วไปถึงศัตรูอยู่แล้วครับถูกอย่างที่คุณพูดทันทีที่ตกลงกันเรียบร้อยงั้นฉันจะลองไปดูทางตะวันตกฝากพวกอาร์ตทางตะวันออกนะพูดทิ้งไว้แบบนั้นซิลฟี่ก็วิ่งเข้าไปในเมืองราวกับพายุถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลยไหมครับคุณอีลีน่าอ่ะอืมอาร์มิเทอร์เลยเข้าไปในเมืองยามราตรีที่มีเสียงทำลายและเสียงคำรามดังก้องสำเนียงอบอวลด้วยกลิ่นของความตายด้วยความรู้สึกเหมือนเดินเล่นข้างกายมีอีน่าที่กำลังหน้าซีดไม่แปลกหรอกก็คนที่ไม่ชินกับศพต้องมาเห็นคนตายมากมายนี่นาคงจะรู้สึกแย่นั่นแหละแต่เธอก็ยังคงรักษาท่าทีเข้มแข็งเอาไว้ได้แม้จะหน้าซีดแต่แววตาก็ยังไม่เสียความมุ่งมั่นที่จะช่วยจินนี่สะท้อนให้เห็นการเตรียมใจว่าถ้าเพื่อสหายแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน่ากลัวแค่ไหนก็ทนได้แต่ถึงอย่างนั้นสนามรบที่เป็นนางนรกก็ยังบั่นทอนจิตใจของอีน่าลงไปอยู่ดีตายซะตายซะอัศวินอายุน้อยแทงดาบใส่ร่างของออคฝ่ายศัตรูที่กลายเป็นศพไปแล้วซ้ำๆเฮ้ยหยุดเถอะฉะฉันมีลูกเมียนักรบชราแทงหอกใส่คู่ต่อสู้ที่ร้องขอชีวิตยังไม่ปราณีพวกอาร์มิเทอร์เห็นภาพในสนามรบแบบนั้นไปตลอดทางนี่ถ้าเป็นสงครามในยุคโบราณก็อาร์มิเทอร์คงไม่คิดอะไรเลยมั้งแต่ในยุคปัจจุบันนี้ในยุคที่ได้เพื่อนใหม่ๆมาอย่างตอนนี้ไม่ว่ายังไงก็อดนึกภาพคนที่ต้องประสบโศกนาฏกรรมซ้อนทับกับเพื่อนตัวเองไม่ได้อีน่าเองก็คงเหมือนกันถ้าสงครามยืดเยื้อทุกคนที่โรงเรียนก็ต้องลงสนามรบด้วยสินะครับแม้จะยังเด็กแต่นักเวทสามารถเป็นทหารฝีมือได้คงต้องส่งพวกนักเรียนมาแน่ถ้างั้นทุกคนก็จะต้องทำหน้าแบบนั้นหรอคนที่ถูกฆ่ามีสีหน้าหวาดกลัวคนที่ฆ่ามีสีหน้าดำมืดถ้าเพื่อนของพวกอาร์มิเทอร์ได้ลงสนามรบก็อาจจะบ้าคลั่งไปเช่นกันลองเป็นแบบนั้นก็จะไม่เหลือวันพรุ่งนี้ที่สดใสอีกเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้นจึงต้องทำให้สงครามในครั้งนี้จบลงเร็วที่สุดครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องช่วยคุณจินนี่กับคุณเอรันโดมาทำให้สำเร็จกันเถอะครับอีน่าพยักหน้าหนักแน่นเงียบๆพวกอาร์มิเทอร์ต่างคนต่างก็ตั้งใจมั่นแล้วเดินฝ่าเข้าไปในนรกตอนนั้นเองที่พวกอาร์มิเทอร์ได้ยินเสียงคุ้นหูใครจะยอมตายกันเสียงตะโกนร้อนรนดังก้องไปทั่วอาร์มิเทอร์กับอีน่ามองหน้ากันสเสียงเมื่อกี้ไปกันนะครับเขากำลังตกอยู่ในอันตรายอาร์มิเทอร์กับอีน่าเร่งฝีเท้าตรงไปยังทิศที่ได้ยินเสียงและก็เห็นเขาลูกชายคนโตของเดยุคเอรันโดก่อสีเงินแบบสมทั้งตัวพังไปครึ่งหนึ่งแทบไม่มีประโยชน์ในฐานะเครื่องป้องกันผิวที่เผยออกมาและเรือนผมสีส้มเปื้อนสีแดงจากเลือดสดๆสภาพสะบักสะบอมเขาถูกทหารฝ่ายศัตรูจำนวนมากล้อมเอาไว้อยู่ไอ้เจ้านี่จะตายอยู่แล้วยังอาละวาดอีกเครื่องต่อรองกับตระกูลดยุคเอาแค่น้องชายมันก็พอใช่ไหมโทษฐานที่เผาแขนฉันจะฆ่าให้ตายอย่างทรมานเลยฝ่ายศัตรูแผ่จิตสังหารกันออกมาแต่ต่อหน้าพวกเขาแววตาของเอรันโดก็ยังมีความคิดที่จะสู้แม้จะอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังเขาก็ยังไม่ตัดใจที่จะมีชีวิตอยู่แล้วในความเป็นจริงเขาก็คงไม่ตายตรงนี้หรอกทำไมนะหรอก็เพราะอาร์มิเทอร์ไม่ยอมให้ตายไงล่ะ Rock Impact อาร์มิเทอร์ใช้เวทโจมตีธาตุดินระดับต่ำตามจำนวนอีกฝ่ายวงเวทปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า แล้วพริบตาต่อมาก้อนดินแข็งๆก็ร่วงใส่พวกทหารของศัตรูการโจมตีเพียงครั้งเดียวนั้นทำให้บางคนหมดสติบางคนก็แขนขาหักล้มกลิ้งกับพื้นหลังจากกวาดศัตรูออกไปในพริบตาแล้วเอรันโดก็เบิกตากว้างพาหันมาทางนี้อ่ะอาร์ตแล้วก็อีน่าทะทำไมพวกนายมาอยู่ที่นี่มีท่านผู้หนึ่งช่วยบอกให้รู้ว่าคุณกับคุณจินนี่ตกอยู่ในอันตรายนะครับก็เลยมาระหว่างที่พูดอาร์มิเทอร์ก็ไล่เวทรักษาให้เอรันโดไปด้วยสภาพสะบับสะบอมกลับมาเป็นเหมือนยามปกติทีนี้คุณเอรันโดคนที่เข้าร่วมสมรภูมินี้มีแค่คุณหรือครับเปล่าจินนี่ที่ขึ้นตรงกับฉันก็มาด้วยถ้าอย่างนั้นเธออยู่ที่ไหนเอรันโดขบกรามไม่ได้ยินคำถามเฮ้ยปฏิกิริยาแบบนั้นมันอะไรอย่าบอกนะว่าสถานการณ์จะเลวร้ายขั้นสุดเลยขณะรู้สึกกังวลกับสถานการณ์ของเพื่อนอาร์มิเทอร์ก็รอคอยคำตอบจากเอรันโดและแล้วโดนจับไปเป็นเชลยแล้วต่อหน้าต่อตาฉันเอรันโดเอ่ยออกมาราวกับคำควรทีแรกก็ยังไม่มีอะไรนะคิดว่างานแค่นี้ไม่น่ามีอะไรยากแต่ว่าพริบตาที่หมอนั่นโผล่มาทุกอย่างก็กลับตาลปัตรไปหมดเอรันโดกำหมัดแน่นสั่นไปทางล่างอาร์มิเทอร์ม้วนคิ้วและถามเขาว่าหมอนั่นหมายถึงมนุษย์มังกรน่ะมีมนุษย์มังกรเพศชายอยู่ในทัพศัตรูด้วยอาร์มิเทอร์ตกใจกับคำตอบนั้นเล็กน้อยพูดถึงมนุษย์มังกรแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่หาได้ยากมากนอกจากนี้พวกเขายังดูถูกมนุษย์เผ่าอื่นและไม่ข้องเกี่ยวได้อย่างเด็ดขาดดังนั้นจึงว่ากันว่าต่อให้มีชีวิตอยู่มานานแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสได้พบมนุษย์มังกรกระทั่งอาร์มิเทอร์เองยังเคยพบพวกเขาก็แค่ สองสาม ครั้งเท่านั้นภาพจำตอนนั้นคือทุกคนเกลียดชังมนุษย์อย่างมากดังนั้นอาร์มิเทอร์จึงได้ตกใจทำไมมนุษย์มังกรถึงได้อยู่กับสหภาพอาไซรัสนี่เป็นปริศนาใหญ่ก็จริงแต่เรื่องนั้นไว้ไปถามเจ้าตัวก็ได้คุณจินนี่ปลอดภัยดีใช่ไหมครับอ่าบางทีนะแต่พวกอาไซรัสมันเหมือนสัตว์ป่าถ้าไม่รีบไปช่วยก็ไม่รู้จะถูกทำอะไรบ้างเขาคงรู้สึกผิดกับเรื่องในอดีตละมั้งสายตาของเอรันโดจึงมีความคิดที่จะไปช่วยจินนี่อยู่แต่จะพาเขาไปด้วยก็ไม่ได้เอรันโดน่าจะเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในสนามรบแห่งนี้หากเขาหายตัวไปแม้ชั่วขณะก็จะส่งผลต่อขวัญกำลังใจโดยรวมดังนั้นอาร์มิเทอร์จึงบอกเอรันโดว่าฟังนะครับคุณเอรันโดคุณอยู่ที่นี่แล้วกระจายเรื่องที่ผมกำลังจะทำให้เป็นผลงานตัวเองเพื่อปลุกขวัญกำลังใจพวกพ้องขึ้นมานะครับเรื่องช่วยคุณจินนี่พวกเราจะทำเองแม้จะเป็นการพูดอยู่ฝ่ายเดียวแต่เอรันโดก็ไม่ใช่คนโง่เขาเข้าใจว่าวิธีนี้ได้ผลดีกว่าจึงยอมรับเข้าใจแล้วฝากทุกอย่างกับนายด้วยว่าแล้วเอรันโดก็เอียงคอจะว่าไปจากนี้ไปนายจะทำอะไรเห็นพูดว่าให้ถือเป็นผลงานฉันนี่คือจะทำอะไรนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับก็แค่เรื่องที่ควรทำภายใต้สถานการณ์แบบนี้หรือก็คืออาร์มิเทอร์ยิ้มบางๆพลางตอบว่าจากนี้ไปจะกวาดล้างหน้าศัตรูครับอาร์มิเทอร์ประกาศพร้อมกับใช้เวทบินโดยไม่รอคำตอบอีกฝ่ายจากนั้นก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าสีเข้มมองลงมายังเมืองป้อมปราการเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งของเขตปกครองของตระกูลจินนี่เพื่อนของข้าไม่ยอมให้อาละวาดมากไปกว่านี้หรอกอาร์มิเทอร์พูดคนเดียวแล้วก็ให้เวทมนต์ทำงานทันใดนั้นวงเวทจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นทั่วทั้งเมืองพริบตาต่อมาวงเวทที่แทบจะมีอยู่เต็มเมืองก็ยิงเวทธาตุต่างๆออกมาทำลายล้างทหารศัตรูในพริบตาแต่ก็ไม่ได้มีใครตายแม้จะเป็นพวกป่าเถื่อนแต่การช่วงชิงชีวิตอะไรค่ามันขัดกับสุนทรียศาสตร์ของอาร์มิเทอร์ดังนั้นจึงหยุดแค่ชิงแขนหรือขามาเท่านั้นและในบรรดาทหารที่ต่อสู้ไม่ได้แล้วพวกนั้นก็เลือกคนที่น่าจะมียศสูงมาไว้ใช้เป็นตัวประกัน ส่วนพวกที่เหลือถ้าปล่อยไว้ก็อาจสร้างความเสียหายให้เมืองได้อีก อาร์มิเทอร์จึงใช้เวทเคลื่อนย้ายไปส่งที่อื่นหรือก็คือส่งไปกลางทะเลพวกมันส่วนใหญ่เป็นออคที่ร่างกายทนทานพลังชีวิตก็สูงถ้าโชคดีก็อาจจะรอดพอเสร็จงานไปปอหนึ่งอาร์มิเทอร์ก็ล่อนกลับลงมาหาเอรันโดกับอีเลนาทั้งสองคนมองมาทางนี้ยังมั่วซั่วไม่เปลี่ยนเลยนะแต่ต้องเป็นแบบนี้แหละถึงจะเป็นอาร์ตเอรันโดหัวเราะอย่างละอาใจส่วนอีเลน่ามองมาด้วยสายตาหลงไหลหลังยิ้มให้พวกเขาอาร์มิเทอร์ก็ยิงเวทแสงขึ้นฟ้าเพื่อเรียกซิลฟี่มาหลังจากนั้นสักพักเธอก็มาถึงเมื่ออธิบายสถานการณ์ให้ซิลฟี่และกำหนดสิ่งที่จะทำต่อกันแล้วอาร์มิเทอร์ก็หันไปหาเอรันโดอีกครั้งจะอย่างไรก็ตามดีแล้วล่ะครับที่คุณปลอดภัยช่างเรื่องฉันเถอะรีบไปช่วยจินนี่ทีทางนี้จะจัดการให้สวยๆอย่างที่นายขอมาเลยอาร์มิเทอร์พยักหน้าแดงๆตอบรับความตั้งใจของเขาจากนั้นก็พาอีน่ากับซิลฟี่ย้ายไปยังป้อมชายแดนบางทีศัตรูน่าจะเอาที่นั่นมาใช้เป็นฐานรอก่อนนะจินนี่จะไปช่วยเดี๋ยวนี้อาร์มิเทอร์ภาวนาให้เพื่อนปลอดภัยขณะเดินทางไปยังที่หมายในพริบตาและก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ